นี่เราก็ออกไปแต่เช้าแล้วนะครับ เพื่อไปหาดอกกระเจียว ทางไปหาดอกกระเจียวนะพี่น้อง จะดูตรงนี้ก่อนนะ
ลงนะ ลงนะ มันลงไม่ได้นี่ เจอแล้วนะคะ หนึ่งดอกนะ เข้าป่าตรงนี้ก่อนวันนี้นะ ก็มาเจอหนึ่งดอกสวยๆ เลยนี่ สวยงามมาก นี่ เจอหนึ่งดอก เจออีกแล้วนะคะ หนึ่งดอก สวยๆ ป่าอันนี้ได้สองดอกเอง มันยังไม่ออกหรือยังไงไม่รู้ ดอกกระเจียวปีนี้ เพราะว่าทุกปีที่แอดมาหานะ เดินเต็มเลยดอกกระเจียว ปีนี้น่ะ เจอสองดอก ตา เราจะดูตรงนั้นก่อน ขี่รถไปเลย เราจะดูตรงนี้ นู่นเจอแล้วดอกกระเจียว โห เจอเห็ดเฉยเลย ตามาช่วยเราเก็บดิ ดอกกระเจียวเต็มเลยนี่ นี่เจอเห็ด เจอเห็ด เยอะแยะนี่ เอาเห็ดก่อน นี่ ดอกกระเจียว โอ้
เราเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ เจอเห็ด
เจอเห็ด
เห็ดออกแล้วนะ แจ้งข่าวด่วนนะทุกท่าน
ไม่ใช่ เห็ดอันนี้นะ เห็ดเดือน เห็ดดาวนี่
เห็ดดาวนะ
นู่น ดอกกระเจียวเต็มเลย
ดอกกระเจียวก็เจอ เจอเห็ด นะ มีเห็ดนะทุกท่าน แล้วก็มีดอกกระเจียวดึงหัวขาด
ไม่ได้ หัวขาดที่ไหน
ได้หนึ่งดอกแล้วนะพี่น้อง
นู่นอีก ตาก็ถือกล้องให้เราหน่อยดิ
ตอนนี้เราก็กำลังเอาดอกกระเจียวอยู่นะท่าน ตรงนู้นสี่ห้าดอก
ก็เราไม่ได้มาหาเด้ 2 วัน
ผมไม่ได้มาหาก็ไม่มีใครหาเลยนะทุกท่าน
ตรงนู้นอีกค่อยเจอน่ะ
นี่ผมก็ขี่ดอกกระเจียวเข้ามา
อ้าว ขี่ดอกกระเจียวเข้ามางง
ผมขี่รถสามล้อไฟฟ้าเข้ามาเลย
โอ้ตา เดี๋ยวเราจะไปหาเลาะดูเห็ดอันนี้นี่ เห็ดออก เห็ดอันนี้น่ะ ที่แต่ก่อนเห็นพี่บ่าว เพื่อนเก็บตลอดนะ ทุกปีนะ เจออีกแล้วนี่ทางนี้ เห็ดอันนี้อร่อยนะ ชอบกิน เขาให้เรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดเดือน เห็ดดาว เจอเห็ดนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอเห็ดนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ